ตอนเราก็สู่พบอิทธิ์พิชิตโชคอีกครั้งหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมครับและตอนนี้ฮะยังอยู่กับโรงงานสุพรรณบุรีในโครงการพาช่างเที่ยวโดยศูนย์ พี เอส ไอ รามคำแหงโดยผอ.พรชัยสินทุเจริญของเรานั่นเองนะฮะคุณผู้ชมครับและตอนนี้ฮะเดินทางมาถึงเกมเข้าวินนะฮะและเป็นการเข้าวินแบบประสานงาเลยและพี่ชุมพลกับพี่ธงชัยนะฮะผู้กล้าทั้งสองคนก็ยืนประจันหน้ากันเรียบร้อยแล้วขอเหรียญเดียวขอเหรียญเดียวหลังจากให้สัญญาณนะครับใครเข้าก่อนคนนั้นชนะไปเลยพร้อมนะฮะถ้าพร้อมแล้วฮะทุกท่านนะฮะร่วมเป็นพยานนะครับนับหนึ่ง สอง สามไปฮะไม่โอ้โห เฮ้ย บ้านะ โอ้โหจริงๆแต่ว่ายังไงก็ผิดกติกาอยู่ดีเพราะว่าพี่เลื่อนลงมาเยอะเกินฮะจริงๆมันต้องติดตรงนี้นะฮะติดตรงนี้นะฮะ โอ้โหเมื่อกี้ถือว่าซ้อมใหญ่แล้วกันฮะซ้อมใหญ่แล้วกันถ้าถ้าเป็นฝั่งนี้จะโอเคกว่าไหมฮะแล้วแต่นะฮะแล้วแต่นะฮะอ่าดูนะฮะโอ้โหเมื่อกี้คุณผู้ชมครับแลกกันทีละหมัดน็อกทั้งคู่เลยฮะและตอนนี้เอาใหม่นะฮะตอนนี้ใครถึงก่อนใครถึงก่อนก็ไม่นั่นเลยนะรอฟังสัญญาณเมื่อกี้พี่ชุมพลปล่อยก่อนด้วยนะฮะเดี๋ยวหยิกเลย ห้ามปล่อยก่อนนะจ๊ะอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับอีกครั้งหนึ่งฮะเข้าวินฮะน็อกเดียวจบและไปฮะ คุณผู้ชมครับดูฮะดูอ่าตอนนี้ยางแตกอยู่หน้าบ้านฮะทั้งคู่เลยฮะ เอาแล้วครับตอนนี้เริ่มจะคำเป้ายากแล้วครับคุณผู้ชมครับมันเฉียดไปเฉียดมาครับตอนนี้ครับแม่พอบทจะไม่เข้านี่ก็ไม่ได้เลยนะฮะตอนนี้ฮะโอ้โหคราวนี้ออกทะเลเลยฮะคุณผู้ชมครับ ไปไกลแล้วฮะไปไกลแล้วครับโอ้โห โอ้โห แม่คุณผู้ชมครับต้องดูความแม่นของพี่ชุมพลโอ้แต่พี่ชุมพลใกล้เคียงมากครับตอนนี้ <laughs> มีการมาทักยันแลมเลยนะฮะ พี่ชุมพลใกล้เคียงมากครับคุณผู้ชมครับแล้ว มันเฉียดไปเฉียดมาอย่างนี้แหละคุณผู้ชมเมื่อกี้แสดงว่าเกิดอุบิเหตุแน่นอนเลยนะฮะโป้งเดียวจอดแบบนั้นไม่ได้นะฮะไม่ได้นะฮะมันจะดูเกมผมนี้ย่อแย่ทันทีเลยนะฮะมันต้องยากสิฮะและเรียบร้อยฮะเรียบร้อยครับขอเสียงปรบมือให้พี่ธงชัยด้วยครับคุณผู้ชมครับนี่นี่นี่ โอ้โห คือพอบทจะไม่เข้าเนี่ยเราก็ไปไกลเลย แต่พอบทจะเข้าเนี่ยนะพี่ชุมพลเฉียดไปเฉียดมาเนาะโอ้น่าเสียดายอ่ะเรามาคุยกับรองแชมป์ก่อนดีกว่าในฐานะที่เป็นผู้กล้าของเราพี่ชุมพลครับจากร้านอะไรครับพี่
อ่าพลังพลเซลล์แอนด์เซอร์วิสครับผม
ตั้งอยู่ที่
อ่ารามอินทรา กมแปดครับผม
เกียร์มอนะ <laughs> เกียร์มอนะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรกมแปดนะฮะ
ครับผม
มีบริการอะไรบ้างฮะที่ร้านเรา
ก็รับติดตั้งจานดาวเทียมครับผม
ฮะแล้วก็บริการหลังการขายด้วยเนาะ
ครับผม
และเบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์โทร
ศูนย์แปดเก้าครับแปดแปดสองสองเก้าหกศูนย์ศูนย์ครับผม
ครับ นะฮะติดต่อไปได้เลยนะฮะพี่ชุมพลนะฮะคุยได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องนี้นะ <laughs> เพราะว่าเพิ่งแพ้มาของแสลงนะพี่นะอ่านี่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 คุยกับแชมป์ของเราดีกว่าแชมป์ครับพี่ธงชัยจากร้านอะไรครับพี่
เอ่อผมใช้คำว่าตัวแทนในของ พี เอส ไอ ครับ ชื่อร้านยังไม่มีครับ
ตัวแทน พี เอส ไอ เลยนะฮะ
ใช่ครับ
มีตัวแทน พี เอส ไอ ก็ต้องทำจาน พี เอส ไอ อย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าถ้าใครสนใจจะติดจานกับพี่เนี่ยเบอร์โทรเบอร์อะไรครับ
อ่าศูนย์แปดเก้าครับ อ่าหกเก้าสองหนึ่ง
ครับ
หนึ่ง
เพิ่งเปลี่ยนเบอร์ป่ะครับพี่ มัน หรือหรือหรือเออ
ไม่ค่อยจะใช่
อ่าอีกทีฮะอีกทีฮะคัดครับอีกทีฮะ
อ่า ศูนย์แปดเก้าครับหกเก้าสองหนึ่งหกหกเจ็ดครับ
ครับ ก็ยังสะดุดอยู่นะ <laughs> คงจะเช็ดแผ่นไม่ค่อยเกลี้ยงเท่าไหร่นะไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นไว้ข้างล่างนี่แล้วกันนะฮะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะฮะเดี๋ยวก็คงจะมอบรางวัลกันตามระเบียบเลยดีเดียวนะฮะพี่ธงชัยสำหรับแชมป์ในเข้าวินของเราในครั้งนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ เทปหน้าฮะเกมสุดท้ายแล้วใครจะเป็นผู้ชนะตามลุ้นกันเอาเองวันนี้พบอิทธิพิชิตโชคและเพื่อนช่างจากรามคำแหงทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ